ไปรับเหรอ
เออโอ้ยเป็นทั้งสองเลยครับ
แล้วไปโรงเรียนยังไง
ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับปลอดภัยแน่นอนครับชัวร์ safe ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูดูจากขามึงกูไม่น่าจะปลอดภัยนะ มือไวมือต้องไว
ใช้มือไว้
ล้วงเลยเหรอต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่เขามาสู่ประเทศไทยให้จกบ้างอะไรบ้างก็เคลิ้มเคลิ้มบ้างได้ไม่ติด ไม่ได้สึกไม่ได้หรอไม่ใช่ดินสอเขียนคิ้วค่ะ
น้องคะน้องคะพี่สาวเต็มรถเลย
เห็นคุณไหม
ฝนมันตกใช่ไหมครับ
อ่าเธอพี่สาวก็เรียกเธอใช่ไหมล่ะแต่เธอเปรียบเปรียบมาดูน่ากินเหมือนกันอยู่นะเธออ่ะ
ผมอยากจะกลับแล้วอยากจะไปด้วยแล้วครับผม
จริงเหรอเรียนด้วยเหรอพี่แอน
ค่ะมึงดูกูไม่มีการศึกษาเลยเหรอไม่ได้เก่งเหมือนพี่เซฟ
ไม่มีใครเก่งเท่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ
อ้ายเสียว
พี่แอนวันนี้
ยังไง
อยู่กับหนุ่มแถวศาลายา
ศาลายา รายการของเราคือควบคุมไปทุกพื้นที่แล้วนะคะตอนนี้คือได้มาจากศาลายาแล้วค่ะ
ค่อยๆขยายขยายพื้นที่อาณาเขตไปเนาะพี่แอนเนาะ
ใช่ ขยายไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
จิ้มลิ้มเลยเนี่ย
ยิ้มยิ้ม
ชื่ออะไรอะเราอะ
จิ้มลิ้มเออ
ชื่ออู่ครับพี่
โอเค น่ารัก
บอกคนดูบอกคนดูชื่ออะไรครับ
ชื่ออู่ครับสวัสดีครับ
อ่าชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อนายกรวิทย์พงษ์เดชอมรนะครับ
อ่า
เรียนที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์ครับ
โอเคชื่อโรงเรียนยาวมาก
เดี๋ยวมาอ่ะเป็นไงมาไงก่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
เออเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามึงถามว่าเป็นเป็นไงยังไงถึงมาถ่ายรายการได้มึงบอกบอกขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อเหรอ คือขี่มาจากศาลายา
ใช่ครับ
รถปะรถ
ไกลมาก สุดๆเนาะเรียน
สดๆกูเชื่อนะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา
เออ ไม่นักรบมันต้องมีบาดแผลพี่แอน
เออ รอดพี่ไม่ได้จบหมอแต่พี่ก็ทำแผลให้ได้มือมือ
เออ มือมือมือเออ
แก
อ่ะอยู่มอ
รู้เลย
เดี๋ยวอยู่มออะไรครับ
ปีนี้กำลังขึ้นม ห้า ครับผม
ขึ้นมห้าแล้วอืมกำลังวัยกระเตาะเลยพี่แอน
ใช่
ไว้กันต่อเลย
ไวโคเพาะไวโคเพาะใช่ไหม
เออ
เรียน
กำลังมันเลย
เรียนสายอะไร
เรียนสายศิลป์ครับผมศิลป์คอมพิวเตอร์ครับผม
อืม
อืมทำอะไรคอมพิวเตอร์เนี่ย
ก็มีพวก ดูคอมซ่อมคอมเขียนโค้ดภาษาคอมพิวเตอร์อะไรประมาณเนี้ยครับผม
อืม
ภาษาซีเหรอ
ใช่ ใช่ครับ C Python อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เฮ้ยวันนี้ดูมีความรู้ขึ้นมานิดนึง
แต่ไม่รู้จักเลยจะพูดมาไม่รู้จักเลย
เมื่อแบบไม่รู้ก็เลยพูดไปเรื่อยๆว่าเป็นภาษาซีหรือเปล่าเห็นเรียนคอมก็เลยพูดโซโซ่ไป
เออ เขาพูดแต่ภาษาคอมแล้วพูดภาษาอื่นเป็นปะ
ภาษารักอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ
เฮ้ยอย่าเพ้อเจ้อถามเรื่องอื่นเริ่ม
ไม่บอกน้องเขาน่ารักไงพี่ดูเล็กลงเล็กดัดอะไรอย่างงี้เออ
ไหนดูซิไหนสิน่ารั ไอ้เต้าวัยกระเตาะ
เออเรียนอะไรนะสายศิลป์คอมพิวเตอร์
ใช่ครับผม
คือหนักด้านด้านของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเลยเหรอ
จริงๆคอมพิวเตอร์มันก็เน้นด้านคณิตครับคณิตมันก็สำคัญเหมือนกันครับคณิตภาษาแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับประมาณนี้ที่
อืม
อืม
เน้นใช่ครับผม
แล้วคอมพิวเตอร์คืออย่างที่เราบอกว่าเรียนกับพวกเขียนโค้ดเขียนอะไรพวกนี้โดยเฉพาะ
มันก็จะมีดูแลคอมซ่อมคอมด้วยครับเพราะว่าบางทีขึ้นมหาลัยไปครับมันก็ บางคนไม่ได้ต่อแค่เขียนโค้ดอย่างเดียวครับมันก็ไปทางแขนงพวกคอมพิวเตอร์อะไรประมาณเนี้ยครับมันก็
อืม คือก็คือประกอบก็ได้ซ่อมคอมได้โปรแกรมโปรแกรมใดๆ
ต่อยอดได้ ใช่ครับ ใช่ใช่
ลงโปรแกรมได้
เออ
ใช่
ปังว่ะพี่แอน
เจ๋ง
เรียนยากไหม
ก็ มันก็ยากแหละครับถ้าเรียนจริงๆมันก็ยากแหละครับ
แต่คือเราเราชอบอยู่แล้วใช่ปะทางเนี้ย
ใช่ครับชอบอยู่แล้ว
อ่าก็เลยชิวๆ
ใช่
ยากก็ไปได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วแล้วมีวิชาที่แบบชอบบ้างไหม
วิชาที่ชอบก็พละครับพละชอบอยู่แล้วพละ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะเรียนคอมพิวเตอร์
แป๊บหนึ่งนะ คือมึงบอกว่า มึงเรียนคอมเรียนเขียนโปรแกรมเขียนประกอบคอมบอกชอบพละ
เออ
แล้วทำไมไม่เรียนวิชาพละไปเลยอ่ะเขียนโรงเรียนกีฬาไปเลยล่ะ
เออ
ไม่พละมันก็แบบวิชาผู้ชายชอบอยู่แล้วแบบสนุกสนุกอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ผู้ชายไม่ชอบเหรอ
คอมพิวเตอร์ก็ชอบเหมือนกันเย็นครับได้ตากแอร์สบาย
อ๋อตากแอร์แต่พละคือพละคือโรงยิมหรือว่าแบบ
อืม พละก็ลงยิมครับแล้วแต่ถ้าเป็นแบบพวกแบดมินตันพวกวอลเลย์บอลก็จะเป็นลงยิมครับผมใช่
outdoor เลย ฟุตบอลบาสก็คือนอกข้างนอกไปเลยแล้วร้อน
บาสก็มีหลังคาเหมือนกันแต่ว่าฟุตบอลเป็นด้านนอกครับใช่ใช่
ข้างนอกใช่ไหมอ่ะวิชาที่ชอบก็คือ
แล้วชอบเล่นกีฬาประเภทไหนอ่ะ
ชอบเล่นฟุตบอลครับบอลว่ายน้ำอะไรประมาณนี้ครับ
ว่ายน้ำด้วย
เข้าเข้าสายพี่เลยพี่ก็ชอบตักบอล
ใช่
พี่ยังชอบว่ายน้ำกันนะ
กูอะนะ
มีห่วงยางที่ตัวนี่ไงห่วงยาง
ค่ะเซฟมึงไม่มีเลยขนาดนั้นน่ะ
ไม่เรียกว่ากำลังดูดีกำลังดูดีใช่ใช่
มันดูดีใช่ไหมเออแล้วแล้ววิชาที่ที่เราแบบไม่ถนัดเลยหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ไม่ถนัดเลยก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีครับมันจะแบบพอๆกัน
เราโอเคหมด happy
ใช่มันจะโอเคพอๆกันหมดแค่แบบเก่งอันนั้นปานกลางอะไรอย่างงี้ใช่
อืม เคยบอกว่าตัวเองเรียนเก่งว่า
ไม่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  ไม่พอ
เรียนเก่งมาเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะ
ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับสามจุดสองสามจุดสามเนี่ย
ถือว่าเยอะนะ
สามก็เยอะแล้วนะ
วันนี้หนึ่งจุดสองศูนย์ตอนเรียนอะ
จริงเหรอเรียนด้วยเหรอพี่แอน
ค่ะมึงดูกูไม่มีการศึกษาเลยเหรอ
เปล่าดูแบบว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะไม่ได้เก่งเหมือนพี่เซฟ
ไม่มีใครเก่งเท่า <laughs> อ่าเรื่องเรียนแล้วปกติเราเรียนอยู่เนี่ยเราเรียนเป็นเด็กหน้าห้องหรือเด็กหลังห้องเราเรียน
ผมจะแบบกลางๆมากกว่าครับเพื่อนเพื่อนผมเด็กเรียนก็มีเพื่อนผมเด็กเก๊ก็มีอะไรอย่างงี้
กลางอีกแล้ว เอาตัวเราสิไม่เอาเพื่อน
ตัวผมก็ วิชาไหนแบบชอบเรียนก็เรียนครับ
อืม
วิชาไหนไม่ชอบก็หลับแต่ว่าจะไม่ตก
อ่ะ
คือ
ใช่
คือถึงไม่เรียนก็ยังสอบผ่านอยู่
ใช่ไม่ถึงแบบในคาบน่าจะเรียนแต่ก็ต้องห้ามตกใช่
แล้วตอนสอบอะ
ตอนสอบก็ไม่ตกไม่ตก
เออความรู้รอบโต๊ะ
เขารู้รอบโต๊ะเหมือนกัน
รู้โต๊ะตาต้องไวปะ
คนไหนเก่งขอดูหน่อย
เออดีเลิศ
มีไหมมันมีแบบส่งพงส่งโพยบ้างไหมตอนสอบอะไรเงี้ย
โอ้
ฉลาดเกมโกงบ้างปะ
มีบ้างครับมีบ้างยัง
มีบ้างเราเป็นคนเราเป็นเราเป็นผู้ส่งสารหรือผู้รับสาร
โอ้ยเป็นทั้งสองเลยครับ
เป็นลับเหรอ
ขอรับ
เออรับสารครับรับ
โอเค
อ๋อนึกว่าเป็นลับกูก็ไม่รู้ไงลับลับกูก็นึกว่าเป็นลับ
ข้อมูล
เราโรงเรียนอยู่แถวศาลายาใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วพักพักแถวนั้นป่ะที่บ้านพักตรงไหน
บ้านก็อยู่แต่แถวศาลายาครับประมาณห้ากิโลไม่ไกลมากเท่าไหร่
แล้วไปโรงเรียนยังไง
ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ
แว้นไปเลย
ใช่แต่ใส่หมวกกันน็อกนะใส่หมวกกันน็อกใช่
เลิศว่ะ โอเค แล้วมีแบบคนซ้อนท้ายปะ
ไม่มีครับไม่มีคนซ้อนท้าย
ให้กูเหรอ บ้าเหรอมึงมึงคิดว่าเขาพากูรอดกูรอดเหรอ
คิดว่าถ้าอย่างเงี้ยซ้อนรอดไหม
รอดไหมอ่ะ
ปลอดภัยแน่นอนครับชัวร์ safe ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูดูจากขามึงกูไม่น่าจะปลอดภัยนะ
ส่งมานี่ไม่น่าปลอดภัย
เออดูจากขาเนี่ยไม่น่าปลอดภัยจริงๆอ่ะ
บาดแผลของนักรบ ตำนานไง ให้มันอยู่ตลอดไปใช่แต่เข้าใจมันจะตกใจใช่ไหมตอนชนอะไรเงี้ย
ก็สติก็ก็พยายามรวบรวมให้มากที่สุดนะครับ
กรี๊ดปะ
ไม่ไม่กรีดครับไม่กรีด
ไม่ออกสาวไม่ออกสาวมึงก็หลอกถามเขาเก่งนะอีเวนไม่ออกสาวค่ะ
กินไงว่าแบบว้าใช่ไหมกินไปกินนะให้ไปเป็นพี่แอนพี่แอน
อ้า ย
เออ
ก็ต้องคิดไว้ก่อนคิดเอาเรื่องเอาชัยจริงไม่มีอะไรหรอกนี่ให้เป็นคนตกใจเล่นๆไปถึงเรื่องตรงไหนแล้วจะเข้าเรื่องของเราหรือยัง
อืม
พร้อมแล้วครับผม
เคยเคยดูรายการมาก่อนไหม
เคยสิครับผม
เอาเป็นไงบ้าง
รายการมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
โอ้ยเสียวเลย
เออแสดงว่ารู้จริง
เดี๋ยวเลยเอ อแต่เกรงสิมือเกรงมากนะเนี่ยเสียวเลยเกรง
อย่าเกรงอย่าเกรงผ่อนคลายมือเย็นหมดแล้ว แล้วเป็นยังไงก็รู้อยู่แล้วว่ารายการเราเป็นรายการของคนเสียวใช่ไหม
ใช่
ไหนมีเรื่องเสียวๆยังไงมาเล่าให้พี่ฟังบ้าง
อ่ามีแน่นอนครับพี่
ยังไง
เรื่องแรกเลยวันนั้นกำลังจะกลับบ้านเดินออกมาจากโรงเรียนเลยครับ
อืม
อ่า
อ่า
แล้วก็ทีนี้ข้ามสะพานลอยมาแล้วเรียบร้อยครับ
อ่า
ฝนตกพอดีเลยผมเลยผมเลยมายืนหลบใต้สะพานลอย
เดี๋ยวนะคือเหตุการณ์เหตุการณ์เกิดที่แถวหน้าโรงเรียนเหรอ
ใช่ครับเหตุการณ์เกิดแถวหน้าโรงเรียน
แถวศาลายานะ
หลังเลิกเรียนอย่างเงี้ยเหรอครับตอนจะกลับบ้าน
ใช่ ใช่ครับใช่ก็ทีนี้นะฝนตกอะไรผมก็ยืนรอรถเมล์ไปไหนไม่ได้ครับ
อืม
ทีนี้ก็ยืนรอก้มเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ
อืม
อืม
ก้มๆอยู่มีรถขับมา
รถอะไรรถกระบะ
รถเก๋งครับเป็นรถเก๋งเหมือนของ
อ๋อนึกว่ารถกระบะถ้ารถกระบะน่าจะเป็นรถทุกทุกบรรทุกคนงานก่อสร้าง
เป็นรถเก๋งครับข้างในก็ตอนแรกยังไม่รู้นะผมก้มก้มเล่นอยู่มีเสียงน้องคะน้องคะแล้วผมก็หันขึ้นมาเขาบอกน้องนั่นแหละค่ะผมก็อ้าวผมครับพอมองไปในรถก็มีแบบพี่สาวเต็มรถเลย
อ่า เห็นเห็นหน้าปะ
จำไม่ได้ครับก็เห็นอยู่แต่ว่าจำไม่ได้
มองมองทางขวาดูดิคุณคุณไหม คุณไหม
เยอะเลยเต็มรถเลย
ไม่ได้ไม่นี่ไม่ได้นั่งรถเก๋งนี่ขี่มอไซค์ใช่ขี่มอไซค์จะรู้กันเลยเธอพี่สาวก็เรียกเธอใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ใช่ตอนวันนั้นนะคือแบบฝนมันตกใช่ไหมครับ
อ่า
ผมก็
เปียกเปียกเปียกอ่ะเปียกเปียกอยู่
เปียกๆเลยผมก็
แต่เธอเปียกๆก็ดูน่ากินเหมือนกันอยู่นะเธออ่ะ
คือผมว่าก็แบบอยากรีบกลับบ้านแล้วครับวันนั้นนะครับแล้วรถก็ไม่มาสักทีด้วยพี่เขามาพอดีเขาก็เรียกน้องๆกลับบ้านไหมคือตอนแรกครับในใจอ่ะผมอยากจะกลับแล้วอยากจะไปด้วยแล้วครับผมแต่พี่เขาเนี่ยในรถดันกรีดก่อนครับ
อืม เออ
ดันกรีดผมก็ตกใจกลัวกรีดอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เขาแบบเสี่ยวไงเขาแบบเห็นเด็กหน้าตาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจเสร็จแล้วเขาก็ขับไปเลยผมก็โอ้อดกลับบ้านเลยเสียดาย
วันหลังเธอกลับมาก่อนห้ามกรีดนิ่งๆไว้แล้วกลับมารับเขาไปด้วยเขาก็อยากจะไปกับเธอ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ก็โหกูใส่จะได้กลับบ้านแล้วตังค์ไม่เสียด้วย
เออคือเขาก็ดูหน้าเทสเขาก็ดูแบบเปียกน้ำเปียกอะไรหน่อยก็ดูน่ากินอยู่ไง
ตัวตัวเขาเล็กๆอะไรเงี้ยยิ้มยิ้ม
เออดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแบบติดๆหน่อยก็คือดูน่ากินเพราะก็ พวกแบบเอออะไรทุยเขาก็ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเราก็ขายดีเหมือนกันใช่ปะล่ะ
ก็มีเยอะอยู่ครับก็
ดี เอ็ม ก็ฉ่ำอยู่ใช่ไหมล่ะ
ช่ำเลย
ได้ได้ข่าวว่าใกล้ๆโรงเรียนคือเป็นโรงเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับโรงเรียนนาฏศิลป์ก็มีใช่เพศสาวแล้วก็สาวๆก็เยอะเลยครับใช่
ก็คือเยอะแยะเลย อืม
ดี เอ็ม เข้าฉ่ำใช่ไหม
ใช่ครับช่ำๆเลยครับ
อืม
ทักมาว่าอะไรอ่ะ
ทักคุยได้ไหมคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุยได้ไหมอะไรมันทักมาแล้ว <laughs> ทักมาแล้วเออ
มึงคุยมาแล้วทักมาแล้วมึงจะคุยได้ไหมได้ยังไงก็คุยได้สิ
ใช่ ก็แบบ
ทักมาแล้วอ่ะ
ทักได้ไหมคะคุยได้ไหมคะชื่ออะไรประมาณเนี้ยครับทัก
อ่า
แล้วแล้วเราแบบว่าไง
มา ก็ตอบตอบชื่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยได้ครับมีอะไรใช่
ก็คุยด้วยก็คือคุยด้วยเขาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อืมแล้วมีอะไรอีก
แล้วได้แบบได้คุยไปแล้วได้สานความสัมพันธ์บ้างไหม
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผมเป็นคนแบบขี้เบื่ออะไรอย่างงี้ครับใช่ก็เลยแบบอาจไม่ค่อยได้สานสัมพันธ์เท่าไหร่ครับใช่ขี้เบื่อ
สัมพันธ์ทางใจไม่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 ค่อยสานใช่ไหม แล้วสัมพันธ์ทางกายสานปะ
ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับไม่ค่อยมีเหมือนกันใช่
เออ
คือตอบไปค่อยดูเรื่องเหมือนกับว่าลนกับคำตอบกลัวที่แบบว่าพิธีกรเขาจะถามแล้วจะหลุดออกมาถูกไหม
เปล่าครับเปล่าครับ
ลนลน
มองมาที่ตาฉันแล้วบอกว่าเปล่า
ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
ลนละลนละลนละเออ
ลนละลนละแอล จี บี ที แล้วก็แบบ
พี่สาวเออ
เล่งกุ้งเลยทุยแล้วก็จะทักหาหนูบ่อยใช่ไหม
ใช่ครับก็บ่อยอยู่ครับ
เพราะหนูก็ดูน่ารักเหมือนกันนะตอนที่แบบว่าพี่ได้โปรไฟล์มาว่าหนูก็ดูหน้าแบบหน้าจิ้มลิ้มเหมือนกันนะเออ
ครับ
หน้าจิ้ม
ฮะ
หน้าจิ้มเหมือนหน้าลิ้ม
เออจิ้มลิ้มก่อนเดี๋ยวจิ้มค่อยว่า
อ๋อจิ้มลิ้ม
จิ้มแล้วก็ลิ้มด้วย
อีกทีนึง เออเดี๋ยวจิ้มอีกทีนึงเพราะว่าตอนที่จะมาถ่ายรายการนะไม่ใช่แบบว่าไอเด็กโดนส่งเข้ามาเยอะอยู่ที่ว่าพิธีกรคนนี้จะเลือกหรือเปล่าจ๊ะ
โอเค ใช
ทุกคนจะต้องผ่านการโหวตจากคนสองคนว่าเอาหรือไม่เอา
่ อืม
ขอบคุณครับ
จ้า ยังไงต่อทีนี้พี่เซฟ
บวชแล้วไงต่ออ่ะก็บวชก็ได้ก็ได้มา
ก็รู้สึก ดีครับได้รู้สึกเปิดประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึก มีได้รู้จักพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ได้รู้สึกเหมือนมีแบบ connection อะไรเพิ่มขึ้นครับผมใช่
อืม ก็จริงนะการที่เราอยู่ใน TikTok อะการเราออกมาเจอแสงเจอไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันคืออร่อยเธอ
อืม แล้วก็ถ้าอยากมีประสบการณ์เพิ่มเติม
ถ้าอยากมีประสบการณ์เพิ่มเติมทักหาพี่ได้พร้อมให้บริการ ตัดผมไง
<laughs> ตัดผมตัดผมเออ
อ่า เซ็ตผมทำผมอ่
ใช่ตัดผมเซ็ตผม
เอ
า
ทำผมซอยยับ
อ
ซอยผมอ่
ซอยผม
ไปผม
า
มีเรื่องเล่าอีกไหม
มีครับผมเรื่องเล่าก็มีเหมือนกันครับ
เรื่องเล่ายังไง
อ่ะเล่ามา
เพิ่งผ่านมาเลย
อ่า
วันสงกรานต์ข้าวสารนี่
ไว้
หนุ่มๆทุกคนต้องโดนแน่นอน
เทศกาลหลวงเทศกาลแตะอ่าง มาแล้วจากพวกเราเป็นยังไงเล่า
ทุกคนอาจต้องเคยเจอแน่นอนครับคนที่ฟังอยู่
อืม
ก็ ผมไปกับพี่ชายผมคนหนึ่งครับไม่เอ่ยชื่อกันไปกับพี่
อืม ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ชายไปกับพี่ชายผมครับตอนนั้นก็เดินเดินอยู่เจอรอบแรกเลยอันนี้
อ่ายังไง
มือมาจับปุ๊บ
จับของน้องจับน้องชายของหนูอะนะ
ใช่แต่วันนี้จับข้างนอก
อ่า
อ่า
อืม
เป็นการเซฮาย
เออไปกรีดปะ
ก็ตกใจแบบอุ้ยอย่างเงี้ยครับตกใจใช่
อ๋อไม่ใช่อุ้ยใช่ไหม
ไม่กรี๊ดใช่ไหม
ไม่กี้ครับไม่กี้
ห้ามกรี๊ดนะห้ามออกสาว
เออ
แล้วก็เดินเดินไปทีนี้ก็โดน เขาขอกอดครับ
อืม
อ่าก็คือเขาก็กอดแล้วก็มือเขาก็
อืม
มือไวมือต้องไว
ใช้มือไว้ก็ปื๊บเข้าไปอ่า
เออล้วงเลยเหรอ
ใช่ล้วงเลยครับ
รอด
หมายว่าโลกคือแค่ข้างนอกหรือว่าเข้าไปใน
ล้วงข้างในจกข้างในจกข้างใน
คือมันไม่ได้เข้าไปถึงข้างในสุดอะครับ
อ๋อชั้นชั้นกลางอยู่ชั้น
ชั้น
ชั้นกลางใช่
กลาง
กลางตรงนี้ตรงนี้ชั้นกลางตรงนี้
ใช่ ใช่
คือไอ้นั่นน่าจะลงพลาด <laughs> เร็วไปเร็วไปนิดนึงพี่แอนมันใจไม่นิ่งไงไอ้พวกนี้มันใจไม่นิ่งไง
เออล้วงพลาด ล้วงเร็วไปหน่อยต้องมีจังหวะ
อ่าครับก็ถือว่าปลอดภัยรอดออกมาใช่ประสบสงกรานต์ก็ไม่ค่อยมีอะไร
เออ โอเค ฟินไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ดีกว่า
เออแต่ก็มีบ้างนิดนึงใช่ไหม
เราต้องดูแลเขาในช่วงเทศกาลเนี่ยเราต้องไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่เขามาสู่ประเทศไทยให้จกบ้างอะไรบ้างก็เป็นแบบว่าเออเป็นทูตวัฒนธรรมไปเคลิ้มเคลิ้มบ้างได้ไม่ติด
อืม
ไม่ได้สึกไม่ได้หล่อไม่ใช่ดินสอเขียนคิ้วค่ะ
บ้าง <laughs> โอเค อ่าแล้วปกติหลังหลังเลิกเรียนเนี่ยอยู่แถวศาลายาเนี่ยเราไปไหน
ก็ส่วนใหญ่ก็ไปพวกฟู้ดปาร์คไงครับไปหาข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อน
พุทธปักก็อยู่ตรงข้ามมหาลัยเลยปะ
ไม่ครับมันอยู่ตรงข้ามแมคโครศาลายาครับเป็นฟู้ดปาร์ค เด็กนาฏศิลป์เด็กบวรชอบไปนั่งทานข้าวกันตรงนั้นครับใช่คนก็
อืม อืมแล้วแล้วถ้าเดินไปแล้วเจอเราไหมถ้าไปฟู้ดปาร์ตอนเย็นเนี่ย
ก็โอกาสเจอก็เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
ก็เนี่ยหลังเลิกเรียนพี่แอนก็ไปเจอเลยเนี่ย
ได้เดี๋ยวไปเลยไปคนเดียวเลยเดี๋ยวนั่งรถเมล์ไปจากเอ่ออนุสาวรีย์ยาวไปเลยถึงศาลายา
เออ
ไปบ่อยครับแทบทุกวันเลยครับใช่
อืมแล้วเข้ามาเที่ยวแบบในเมืองในเมืองบ้างไหมในกรุงเทพสยามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ไปครับเพราะปกติโรงเรียนก็จันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนครับใช่
มันเขาก็อยู่ที่อยู่ตรงนั้นก็คือมันมันประเทศของเขาไปเลยไงเซฟ
แล้ว แล้วสมมติถ้าคนที่เขาดูเทปนี้เราเนี่ยเราไปเจอเราเนี่ยเข้าไปทักไปไปแบบไปคุยได้ไหม
ทักทายได้ครับพูดคุยได้เจอกัน
แบบตัวจริงนะตัวเจอตัวจริงนะ
ใช่เจอตัวจริงก็ทักทายได้ครับทักทายได้
อืม เพราะเราเป็นดาว TikTok เลยใช่ปะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็
แต่ก็เต้นฉ่ำอยู่
ก็
จริงเหรอ
มีบ้างครับมีบ้าง
โอเคเดี๋ยวฝากเพลงหนึ่งเพลงไปเต้นให้ด้วยน่าฮักขนาดเลยโอเคไหม
เออได้ได้ครับได้
ร้องเป็นเปล่า
รอดูนะ
พี่แอนเราดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
ช่วงท้ายรายการแล้วก็แบบว่าจะต้องจบรายการกับน้องแล้วก็
อืม
น้องเขาก็เล่าเมาน้องเขาก็เมามันเหมือนกันนะน่ารัก
เมามัน
ไม่ไม่เสียใจที่เลือกเข้ามาในวันนี้
ใช่อ่าดาวติ๊กเนาะต้องแจกนิดนึง
ดาวติ๊กนะ
เล่นเล่นมาเล่นไอจี TikTok ใช่ไหม
ไอจี TikTok ครับใช่
สองอย่าง
สองอย่างครับเล่นสองอย่าง
อ่าฝากไอจีก่อน
ฝ่ายจีเลย
ไอ ไอจีก็ A U L A Z Y Y ครับใช่อูเลซี่ครับส่วน TikTok ก็พิมพ์ไปว่าฟันเหล็กเด็กไหนครับก็จะเจอเลยครับใช่
โอ้ ฟันเหล็กเด็กไหน
จริงเหรอ
เลิศ
ใช่ใช่ครับฟัน
ฟันเหล็กเด็กไหนวะ
ก็รู้ใช่ไหมว่าคนที่มาออกรายการของพี่เนี่ยเป็นธรรมเนียมของรายการนะจะต้องพูดคำว่า อู้เสียว
ครับผม
อืม
อ่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กับพี่แอนจะพูดคำว่าไว้ให้แกต่อก่อน
ได้
ไว้กันต่อเลย
แล้วน้อง
เลยครับ
หนูจะพูดด้วยเสียงในสไตล์ของหนูนะ
อู๋ก็พูด
ได้เลยครับ
โอเคมา
ขอแบบเสียวๆนะ
ได้เลย
อ่าโอเคพร้อมยังพี่แอน
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมน้องอู๋
พร้อมครับ
โอเคนะพี่แอนสามสองหนึ่งไว้กระต่อ
ไว้กันต่อ
อู้เสียว
เสียงสไตล์ของน้องค่ะ
สุดท้ายนี้ครับผมก็อย่าลืมติดตามเซฟนะครับ
แอนจ้า
แล้วก็น้องอู๋สุดหล่อ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งกริ๊งกริ
แล้วก็กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้กับรายการวัยกระเตาะด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซฟพี่แอร์แล้วก็น้องอูลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีค่ะ
๊ง สวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รายการวัยกระเตาะโอ้ยเสียวด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไว้กระตะ
เออเสียว